สำหรับวันเสาร์นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับดวงวันเสาร์ท่านจะเป็นอย่างไร เราจะดูด้วยไพ่พระพิฆเนศพยากรณ์อย่างรู้อนาคตเนาะสำหรับวันเสาร์ ย้ำเรือนดวงชะตา เอาเรามาใบแรกกัน นี่ วันเสาร์ดูซิว่าสำหรับวันเสาร์เนาะเป็นอย่างไรบ้างอืมวันเสาร์เขาบอกว่าเราได้พลังเลขกษัตริย์สี่สิบแปดเนาะ พลังเลขกษัตริย์สี่สิบแปดเนี่ยเราดูดวงว่าเออ ชีวิตเราช่วงนี้มันก็เหน็ดเหนื่อยนะเหน็ดเหนื่อยไม่ล้า เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยสบายชาววันเสาร์ เป็นราหูด้วยนะคะราหูก็เป็นเงาดำอ่ะมันต้องทำอะไรลับๆธุรกิจอะไรก็ต้องทำเป็นแบบออนไลน์อ่ะงานที่ว่ามันไม่เปิดเผยจะดีนะคะสำหรับวันเสาร์เนี่ยพลังเลขกษัตริย์ยี่สิบสามเออพลังเลขกษัตริย์ยี่สิบสามยังดูว่าเออช่วงนี้เรามีเสน่ห์นะกับเพศตรงข้ามอ่ะเนื้อหอม มีคนมาชอบมีคนมาหลงรักมีคนมาจีบ เป็นดาวจันทร์อ่ะแล้วก็มีเนื้อหอมในเวลานี้นะคือคุณจะจะมีความสมหวังอะสมหวังเรื่องอะไรมาจะพบคนถูกใจจะพบรัก จะโสดก็จะได้คู่นะคนที่ไม่มีคู่จะได้คู่คนที่ว่าแต่งงานแล้วก็ก็มีแล้วมีอีกอะรักซ้อนซ่อนเร้นน่ะสำหรับเอ่อชาววันเสาร์นะแต่ก็ได้ได้ลาภนะจากความรักความเสน่หาจากเพศตรงข้ามให้นะเพศตรงข้ามก็ช่วยเหลืออยู่ลับๆนะสำหรับวันเสาร์นะแต่คุณมีเป้าหมายวันเสาร์มีเป้าหมายในชีวิตมากเลยอะว่าชีวิตคุณอยากจะเป็นอะไรอยากจะจะทำอะไรคุณตั้งเป้าหมายไว้แล้วอะวันเสาร์เนี่ยได้พลังเลขกษัตริย์สี่สิบห้านะนะมีคนเขาให้การช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเอ็นดูเจ้านายเราอะสำหรับวันเสาร์นะสี่สิบห้าก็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 มีฐานะกว่าเราถ้าคู่เราก็ต้องเป็นคนขาวท้วมชาววันเสาร์ขาวท้วมรูปร่างสูงใหญ่สูงขาวผิวพรรณดีอ่ะวันเสาร์ผิวพรรณวันนะแล้วก็เป็นคนที่ จะบอกว่าสติปัญญา ดีกว่าเราเยอะเลยสำหรับวันเสาร์นะ เออใครรองานจากนี้นะก็ดูว่าได้งานทำนะ เออได้งานทำแล้วก็ งานดีด้วยนะคะก็เรียนต่ออ่าเกรดเรียนก็ดี สอบแข่งขันอ้าวก็มีการสอบสำเร็จอะ สอบผ่านอะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะ เป็นชะตาชีวิตที่ค่อนข้างดีมากเลยอะวันเสาร์นะ มาดูเรื่องเงินสิ วันเสาร์มีเงินไหมเนี่ย โอ้โห ห้าสิบห้าวันเสาร์เงินขึ้นนะมีโชคมีลาภถูกหวยรวยทรัพย์รวยเบอร์ ลองเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้บ้างนะจะจะได้สมความปรารถนาสำหรับวันเสาร์คือซื้อหวยก็ได้นะเล่นหุ้นก็มีกำไร นะคะทำธุรกิจที่ว่าเกี่ยวกับที่ดินธุรกิจเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอย่างเงี้ยวันเสาร์เนี่ยเราเราถือว่าเราถูกโฉลกเราเราเด่นนะ เออแล้วก็ จะมีความมั่นคง มีหลักทรัพย์เป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นทรัพย์สิน เป็นมรดกเป็นพินัยกรรมต่างๆของชาววันเสาร์ นะ อืม พลังเลขศาสตร์ ห้าสิบเก้าไปเจไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ แดนไกลนะคะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ศึกษาต่อต่างประเทศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การช่วยเหลือเป็นองค์ นะคะช่วงนี้ถ้าอยากจะซื้อหวยวันเสาร์เนี่ยได้ฟังเสียงที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้สินะคะอ่าสิฝันแม่นฝันประหลาดเลยว่าเออมีคนมาบอก อ่าบ้านเนี่ยดีที่อยู่อาศัยดีเจ้าที่เจ้าทางดีให้โชค นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเรานะแต่ช่วยด้วยพลังอำนาจบางอย่างที่ เกินความคาดหมายอะสำหรับวันเสาร์เนี่ย มีความพิเศษนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ช่วยให้เกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเราเรารอด กับเหตุการณ์นี้ นะคะ ก็ให้เชื่อ จิตตัวเองนะคะเชื่อในเซนส์ของตัวเองบ้าง นะคะเราเชื่อตัวเองเชื่อมั่นแล้วก็ เธอทำอะไรปีนี้เธอจะมีความราบรื่นนะ ไม่ว่าเธอจะเอ่อประกอบกิจการอะ เธอประกอบกิจการเธอแบบประกอบ อ่าค้าขายเธอทำธุรกิจเธอลงทุนเนี่ยปีนี้ดีมากก็เป็นปีทองถ้าเรา อยากจะดูดวง นะคะอยากจะเรียนดูดวงดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ นะคะเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยวิชาโหราศาสตร์พม่า นะคะดูดวงเอ่อเรียนวิชา ดูนาคราชแล้วก็ติดต่ออาจารย์นีน่านะรับสอนออนไลน์แล้วก็ดูดวงออนไลน์ด้วยก็ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า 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 สี่นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า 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 สี่ก็ขอบคุณนะคะ